แต่ถ้าหากว่าในขณะที่มีเพศสัมพันธ์แล้วสวมถุงยางอนามัยอยู่แล้วอวัยวะเพศชายมีการหดตัวไม่แข็งตัวแล้วนะคะควรหยุดกิจกรรมทันทีแล้วก็ถอดถุงยางอนามัยนั้นออกค่ะเพราะถ้าหากว่าอวัยวะเพศชายนั้นหดตัวลงมีขนาดเล็กลงจะทำให้ถุงยางอนามัย
One, two, three, come on!
ถุงยางอนามัย1อันใช้ได้กี่ครั้งใช้ได้กี่น้ำสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ ถุงยางอนามัยนะคะถ้าหากว่าคุณสวมใส่ถูกวิธีนะคะก็คือสวมตั้งแต่ก่อนสอดใส่เลยนะคะไม่มีการลองสอดเข้าไปก่อนแล้วออกมาสวมถุงนะคะสวมไว้ตลอดเวลาตั้งแต่ก่อนสอดใส่จนเสร็จกิจกรรมถุงไม่รั่วไม่ฉีกไม่ขาดนะคะไม่หลุดนะคะป้องกันการตั้งครรภ์ได้มากกว่า 99% ค่ะแต่สำหรับบางคนนะคะที่เจอกับเหตุการณ์ใส่ถุงยางแล้วทำไมยังตั้งครรภ์ได้ สาเหตุของความผิดพลาดนะคะส่วนใหญ่แล้วก็มาจากผู้ใช้ค่ะ แล้วถุงยางอนามัย1อันเนี่ยมันใช้ได้กี่ครั้งใช้ได้กี่น้ำ ถุงยางอนามัยนะคะจะสังเกตว่าจะมีลักษณะเป็นยางแล้วก็กระชับกับอวัยวะเพศเวลาเราเลือกซื้อถุงยางอนามัยเนี่ยเราต้องเลือกซื้อขนาดให้พอดีกับอวัยวะเพศในขณะที่แข็งตัวที่สุดนะคะไม่หลวมแล้วก็ไม่คับเกินไปถ้าหลวมเนี่ยขณะที่มีการสอดใส่ดึงเข้าดึงออกก็อาจจะทำให้ถุงยางหลุดได้แล้วถ้าคับแน่นเกินไปในขณะที่ใช้งานเสียดสีกับช่องคลอดอาจจะทำให้ถุงยางอนามัยเกิดการฉีกขาดได้ถุงยางอนามัย1อันนะคะ ควรใช้เพียงครั้งเดียวไม่ว่าคุณจะมีการหลั่งหรือไม่มีการหลั่งก็แล้วแต่นะคะ ยิ่งถ้าหากว่ามีการหลั่งเกิดขึ้นภายในถุงยางอนามัยเนี่ยก็จะมีน้ำอสุจิอยู่ภายในนั้นนะคะแล้วถ้าหากว่าคุณไม่เอาถุงยางนั้นทิ้งไปแล้วก็มีเพศสัมพันธ์ต่อในขณะที่ถุงยางนะคะมีน้ำอสุจิอยู่ในนั้นขณะที่คุณมีเพศสัมพันธ์อาจจะทำให้น้ำอสุจินั้นนะคะไหลเอ่อล้นขึ้นมาด้านบนแล้วก็ออกมาจากถุงยางอนามัยแล้วก็หลุดลอดเข้าไปในช่องคลอดได้เพราะฉะนั้นถุงยางอนามัย1ชิ้นนะคะควรใช้ในการมีเพศสัมพันธ์1ครั้งเท่านั้นแต่สามารถใช้ยาวนานกี่นาทีก็ได้นะคะตราบเท่าที่อวัยวะเพศของคุณยังแข็งตัวอยู่แต่ถ้าหากว่าในขณะที่มีเพศสัมพันธ์แล้วสวมถุงยางอนามัยอยู่แล้วอวัยวะเพศชายมีการหดตัวไม่แข็งตัวแล้วนะคะควรหยุดกิจกรรมทันทีแล้วก็ถอดถุงยางอนามัยนั้นออกค่ะเพราะถ้าหากว่าอวัยวะเพศชายหดตัวแล้วเล็กกว่าถุงยางอนามัยก็อาจจะทำให้น้ำหล่อลื่นที่อยู่ภายในถุงยางอนามัยถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่เสร็จยังไม่มีการหลั่ง แต่ก็อาจจะทำให้น้ำหล่อลื่นภายในถุงยางนั้นไหลออกมาได้ซึ่งน้ำหล่อลื่นก็สามารถปนเปื้อนอสุจิได้ค่ะแล้วก็อาจจะทำให้อสุจินั้นไหลเข้าไปในช่องคลอดได้และสำหรับใครนะคะที่มีเพศสัมพันธ์เสร็จไปแล้ว1รอบมีการหลั่งไปแล้ว1รอบนะคะแล้วถ้าจะมีเพศสัมพันธ์อีกนะคะให้ถอดถุงยางอนามัยอันเก่านั้นทิ้งไป แล้วล้างอวัยวะเพศชายให้สะอาด แล้วซับให้แห้ง แล้วค่อยใส่ถุงยางอนามัยอันใหม่นะคะ เพราะถ้าหากว่าคุณไม่ล้างทำความสะอาด อวัยวะเพศของคุณนะคะ มีน้ำหล่อลื่นติดอยู่ มีคราบอสุจิติดอยู่ จะทำให้มันมีความลื่น เวลาที่คุณใส่ถุงยางอนามัยเข้าไป ถุงยางอนามัยมันก็จะไม่กระชับกับอวัยวะเพศของคุณนะคะ ในขณะที่คุณมีเพศสัมพันธ์ มีการเสียดสี ดึงเข้าดึงออก อาจจะทำให้ถุงยางอนามัยนั้นหลวมหลุดออกมาจากอวัยวะเพศได้ แต่สำหรับใครนะคะที่เผลอใช้ถุงยางอันเดียว มีเพศสัมพันธ์ 2 ครั้งไปแล้วนะคะ อีกหนึ่งวิธีที่สามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้นะคะ หลังจากมีเพศสัมพันธ์ไปแล้ว นั่นก็คือการรับประทานยาคุมฉุกเฉินตามไปค่ะ รับประทานให้เร็วที่สุดหลังมีเพศสัมพันธ์ แต่ไม่ควรเกิน 72 ชั่วโมงหลังมีเพศสัมพันธ์นะคะ และอีก 12 ชั่วโมงก็กินเม็ดที่ 2 ตามไปค่ะ สรุปคือถุงยางอนามัย 1 อัน ควรใช้เพียง 1 ครั้งหรือ 1 น้ำเท่านั้นค่ะ ทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ต้องมีสติและป้องกันเสมอนะคะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือนการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย